เอาพี่น้องผมหกโมงเช้าเป๊ะ พี่น้องเบิ่ง เอา กับทีมงานเฮาบ่ว่าสิเป็นเจจอยโกมิดได้หยังมากินบ่าวมีบ่ฮู้แต่ว่าเห็นเจจอยซอยปันพูดที่แรกบ่าวมีครับสวัสดีครับทางแอปแดงหรือว่าไหว้ที่กับอีสานบ้านข่อยเองทางแอปฟ้ากับบุญมีซิตี้ เป็นตาย้าน เบิ่งท่าซอยได้หยังมากินเจจอย
ลาบเออตับงัว ตับงัวตับงัว
ตับงัว
ตับไม้สด
เออเสียของบ้างหรอ
เพื่อนตับสด
เฮ้ย ย่อขึ้นไหมดู เจ๊จ้อย ว้าว จัดไปเอาให้ข่อยกินน้ำได้บ่เจ๊
เอากินกินกินนะ
เอาพอเดี๋ยวเศร้าปานนี้พอก็หกโมงเช้าจะไปตับงัวสดปานนี้มาแต่ไส
ตลาดเนี่ย
ตลาดหือใสเดี๋ยวข่อยนับอ่ากระบือของ จาลินก่อน หนึ่ง เดี๋ยวซูมไปเบิ่งพี่น้อง คันควายเพิ่นเสียเอาหนึ่งตัว สองสามเอาครบอยู่พี่น้องครบอยู่
เนี่ย
โอ้ยเสียวหลังวาบรวดวานเจ๊จ้อยลึกกระบือเพิ่นแล้ว เอาเลยครับผมอ่ะ
ปากเนาะ
โกมิดจัดไป อืมจัดไป เดี๋ยวเจ้าห้องไปเจ้าห้องไปกินกับลาบบ่กลางบ้านบ่เจ๊จ้อย
พักกับ
อืมพักกลับบ้านเจ้าตีมุกหลายตัวไม่ยิ่งคนนี่
บ่
อันนี้นี่ อันนี้กินได้มัน
บ่ว่า
บ่ไปทั่วหลาย
กินได้นะพักกันมึง
เลี้ยงจริงบ่นี่พักหยัง
พักกระเดียงอ่ะกินได้ลวกกินกระป่นแสบแสบ
กระเดียงพักพี่พัวอยู่บ่
เฮ้ย
กินได้เนาะ
ว่าครับผม
พักกระเดียง
เอาลอง
เอา
กินได้
มึงครับผม
บ่บ่คนสิลองเองผักนั่น
ลองครับผม
เอา
พัก
ลอง
เดี๋ยวครับ
กระเดียง
ตับ
พี่สดว่าลงครับผมพี่น้องครับผม
ตับแซ่บๆเดือดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ก็ของมักโก้ละ ตับหมูดิบเราแห้งมักหวานบ่โก้เพราะว่าหวานอยู่เด้มันสดแหม
ตับหวานคือกันครับ
อืม
ผู้เฒ่าเขาว่ากินบ่
อืม
อืมบ่ว่า
อืมบ่กินบ่เป็นหยัง
จับจับที่เลียพอดอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่อืมจังเราจะไปกินซีอยู่กลางบ้านโอเคบ่อืม
ถ้าบ่สด
มีดมีดบ่เข้า
เมียนมันอยู่เอาเปลี่ยนใหม่หน่อยก็อยู่พวกเขาเมียนฟันด่าเขา
โอ้ยโอ้ยฟันบ่ได้
โอ้ยเละหมดแล้ววะเอ้ย
เบิดแล้วเนาะครับผม
แต่เสียดาย
โอ้เสียดายของ
โอ้พี่น้อง
บ่แม่นก็บ่
เสียดายของครับ
โอ้มันมีดมันเละ
เข้าไว้มึงเนี่ย
มันก็เละ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนผู้กวางอีมากินดีกว่า เนาะเจ๊จ้อยเนาะ ส่วนผู้กวางอีมากินเนาะ
ๆครับ โอเค
ผู้กวางอี
บ่ตกลง
ไอเอ๋
ยามมึงเที่ยวเสาแสบยามมึงผิดบ่จักบ่จักกฎหมาย
ไอเอ๋
มาอยู่มาอยู่
เอาว่าเราบ้านไปแล้วบ่เจ๊จ้อย ฮะ
มาอยู่
ไอเอ๋
ไปเอาเข้าบ้านออกไปเอาเขาเนี่ย
เอาเขาจะไปไว้แท้
ไปเอาเขาในวัด
เอาถ้าว่าประตูเปิดได้เจ๊จ้อยนะ บอกกันเราปิดแล้วก็เราสิมัดเสียกพร้อมนะ
ครับว่าง
ไอเอ๋มากินจั่ว แล้วแต่เก่าคืออย่างมากว่ามื้อนี้เครียดอีหยังวะ
จังว่ามันไปเอาเขาเอา
ฮะ
ไปเอาเขานี่วัดบ้านไผ่มันเขาบ่ได้มันหลักปลากระป๋องเขา
บ่ อืม มึงก็น่าเห็นไผบ่กล้ากินบ่าวมีดึกเอง
อันนี้
อยู่กับทีมงานพี่ปอบบ่กล้ากินข้อยก็เงือดตายเลย
ว่าคนสิ่งงัวคือมันตับคนคน
อุ้ยตับงัวเนาะ
ตับล้วนๆโพดแม่นบ่
แม่น
อืมกินบ่ได้อย่ากินเด้อมันฝืนเจ้าของเด้
เออที่กิน
กูเคยกินแล้วกูหูแจก
เฮ็ด แสดง แสดง
บ่แม่นแสดงแหละครับเอาอีหลีนี่แหละ
บ่ได้มาจะว่าอีหลีครับผม
เฮ้ย
ที่จ้อยครับผม
อืม
เบ้ามีกินให้เบิ่ง
มึงก็น่า มาพี่น้องปฏิว่าบ่มีบ่กล้ากินเพิ่นพากินเฮากิน
นี่พักเดียวก็มันกินกับกินได้
พักกะเดียงเจ้าเว้าไปทั่วหลาย
มันกินได้อ่ะ
อยู่ไสครับผม
เนี่ยมันออกดอก
ครับ
อืม แก้วอืม
แซ่บ
มันก็หวานอ่ะ ไปพักกะเดียงใส่
นั่นมันย้อนมัน
อืม เอาเจ๊จ้อยมากินได้
เอายก
ฮะวะ
ว่าใช้คลิปนี่อยู่นี่ใช้คลิปเขางามๆเนาะ
กินได้นะ
ใส่นี่แม่นบ่เจ๊จ้อย
เขา ครับผม ตอนนี้
เอาสิกินเด้อบาดนี่
ครับบ่ทันลอยกระทง
เฮ้ย มันรอกูกินบ่วะเจ๊จ้อยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจุกับตับซะ อีหยังจะไปจี้บ่อยจี้เบ้อีหยังของชีวิตเจ้า หึ เดี๋ยวสิท้ายทำสองคนนี่เมาให้เบิ่งว่า อืมนี่แหละครับทีมงานบ่าวมีบ่าวมีบอกไว้เลย เอาโกโก้ขอเนี่ยวะ <laughs> ว่ากะเทียง
ว่า
กินได้มันกินได้กินได้ยังไง
ข่อยว่ากล้าวะ ยืนยันแม่นบ่
มันบ่เบียดิจังนั้นมันก็บ่เบียมันกินได้
เจ๊จ้อยว่าบ่เบียอ่ะเดี๋ยวบ่าวมีจัดให้
อันนี้ผักเดียง ลวกกินกับป่นแห้งแซ่บ
พักอันนี้บ่
เออ
นี่พี่น้อง
มันกินได้โอ้ยมัน
อืม
แม่น
บ้านสั่งก็ตายมันบ้านตัว
กูถือทีมงานตัวอยู่บ่ไหม
กูบอกไปเลย บ่ปาก
พอคือเห็นเต็มป่าคือบ่มีผู้ใดเอาไปกินวะ
แม่นแล้วบ้านเฮามันไม่ มักกินผักกินหญ้ามักกินดอกแค่
ครับ
มา จุตับงัวสดสดกับผักกระเดียง คันข่อยเบี้ยเอาข่อยไปลงไป
โอ้ยมันระเบียว ไม่กินได้ผักกระเดียงนี่นะลวกกินกับป่นอ่อนๆมัน
รสชาติบ่ขมบ่วะ ลวก
ฮึ
เขามาเอาคมนี่นะ
ฮึ
แซ่บ
มันลวกกินกับป่นนี่น่ากูบอก
มันบ่
ผมจังไง
ลายนี่ นั่นละ
ขมน้อยๆ
ก็ผักกระเดานี่ล่ะ
อืม
ผักกระเดา ลวกมาไม่ก็ขม
โอเค เข้ากันว่าเจ๊ อืม
นั่น เอายอดมันน่ะนะอย่ามาอ่อนสิพูดยอดมันอันนี้มันน้อยมัน
หืม
ยังกลับมากันเถอะนี่ฟัดมา
ถ้าเหตุกันเฮ้ยอย่าขาอย่าเป็นข้าวซะเลย
อ่าพี่น้องผม บ่กินจังไดผู้กองอีว่า ตับมาหอดเฮียนอีกแล้วห้อมสิผู้กองอีกินได้บ่า <laughs> ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ผักกระเดียงกินได้
อืมเจียวผมผมผู้กองอี ละจัดไป อืม เป็นจังได หวานดีบ่ มันมันก็ต้องหวานล่ะเสียงอย่างเดียวว่ามีดมันบ่คมบาดที่นี่
โอ้ยเปลี่ยนมีใหม่เด้อ
เฮาซอยมันเลยว่าเป็นตอนจังซี่ ข่อยว่าย่านเด้คันเดี๋ยวพันสิว่ายั่วแต่ผู้อื่นกินทีมงานกินเจ้าของบ่กินบ่ฟัง กินได้เจ๊จ้อยบอกกินผักกระเดียงข่อยยังกินอยู่
เขาก็ยังกินได้อยู่นั่นมันก็กระป้นได้นี่กินได้
มันก็ว่าขมๆแต่ว่าก็ อืม ข่อยก็
คือกับพัก
บ่ตอนน้อยๆข่อยเห็นอีแม่ซุปอยู่แต่ว่าข่อยว่าเฮ้ยนี่มันแก่บ่เฮ้ยตอนที่ไปเอามันมันอ่อนบ่
อยู่นั่นเดี๋ยวนี้จะมาจะมากินเลยยอดงามครับ
มันเลยมีแต่หยอด เอามาเด้อบาดนี่
ยอดง่ายครับ
ข่อยฮู้แล้วว่ามันบ่เบียแต่ว่ามันมันมันเป็นแข็งๆน่ะมันแก่หรือบ่บ่ฮู้ นี่
มา ป้าคนยังยังบ่กล้ามาเอาเลยเพิ่น
ใส่ปลาควาเดียวนี่
เอาไปกินไรไปบ่กล้ามาเอา
โอ้มาเอาโลดคันบ่เฮ็ดเขาเพิ่นมุน
ยัน ยันมันยังยกดา
ด้านแล้วคันเราพอเราบ่ให้ปลาปลาเขาเราตอนนี้มีกว่ากับบ่กล้ามาอยู่ อืม
มันกินได้ผักผักกระเดียงกินได้
กล้าเอาบ่กล้ากินบ่ ฮะ
ครับไปไปตีปงบ่
ตี บินบาทอยู่
เยอะน่าพาบินบา
อืม โอ้เพลงมาพี่น้องต้องหยุดคลิปจะเข้าเพราะว่าเพลงมาให้ทีมงานเขากินไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพลงมาแล้วมันเขามันติดลิขสิทธิ์พี่น้องผมอืม อืมกากินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม
โอ้คน
เอาน้ำปลานะ กับไอ้พวกกับเจียมจะมักอันใดหลายกว่ากันผู้กองอีถามดีๆมักอันนี้แม่นบ่ อ๋อกับว่าง่ายๆเป็นทีมงานนี่เป็นผู้ศรัทธาเราเบิดกินผู้เดียวเบิดสามบาทบ่แบ่งหมู่พร้อม
โอ้หนาว
เออเอาจังซี่ก็ได้
ครับผม ลูกน้องเต็ม
โอ้ เนี่ยแหละครับคือคือบ้ามีบ่ได้ว่าหยังเด้แต่ว่าทีมงานนี่มักโพดไหมมักแบบ เฮาเอากับแก้มดีๆมาให้ส่วนกินเฮ็ดกินนั่นกินนี่เพิ่นบ่ชื่นชอบกัน
ไม่กินเนี่ยมันเข้าไม่กินเลย
สิ่งที่เพิ่นชื่นชอบคือเพิ่นชื่นชอบบักสองเศร้าหรือว่าน้ำปานะซึ่งถามว่าบ้ามีตีบ่ก็บ่ได้ตี
อร่อยเลยอี
อืมใหญ่ปานใดก็ดึงลงไปโลดอู้
นี่ อร่อย ลงข้าวเขาเลย
อืม
ไปยกนั่งไก่โพดยับมาเยกเบ้าอีก็ได้ผู้กองอี จังคม
มีแต่ผู้ปฏิเสธแต่ว่าผู้ก่ออีเรากินอยู่ดอกเราว่าไอ้นี่ว่ามีก็กินกิน
ไปเอา
มันเฮ็ดผมเสียดายอ่ะ
ให้เบิ่งความแต่ว่าที่เพิ่นกินบ่ได้คือเพิ่นถึงน่ะนะพอถึงแล้วมันสิมีจุดหนึ่งที่ร่างกายบ่รับ สิบ่รับกับแก้มบ่รับกับข้าวนะบ่ามีก็เป็นแต่ว่า บ่ามีบ่อยากให้เพิ่นฝืนกินนะกินเพื่อพี่เพื่อน้องกินไปแล้วก็ไปหากออกหากได้ก็บ่อยากให้เฮ็ดจังซั่นคันกินไปก็ต้องกินให้แซ่บได้
แซ่บครับผมโอ้แซ่บครับผม
เออคันกินได้จังซี่บ่เป็นหยังนี่
มักคือกัน
เป็นจังได กินได้บ่
แซ่บบ่ เฮ็ดอีโป้ก็พ่อ บ่ว่าบ่ว่าเราเป็นบ้าดอก แซ่บ
อืมก็กินได้แต่ว่าท่านนี่จังไดก็บ่ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ต่อให้มีลาบสร้างมากก็กินบ่ได้
บ่ว่าบ่ว่าจะไป
เจ้คนนี้คันเป็นซีนเพียวๆน่าจะกินได้
กินได้เนี่ยมันแล้วผล
อืมแต่ว่าคันตับเพียวๆบ่ได้บ่หมายหมายถึงว่า
หวานผล
ให้มีเนื้อมีผักขี้ริ้วมีอีหยังมาแจมจังซี่บ่วางใส่กัน
มันหวาน
อ๋ออ่าเข้าใจเข้าใจยังไปเฮ็ดใหม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นลาบร้อยผู้กองอี กับบ่าวมีละกัน อืมก็กินได้บ่าวมีบ่ได้ซีเรียสดอกแต่ว่ามาค่าใจหม่องผักอันนี้แหม นี่
มันกินได้
บ้ามีจริงๆแล้วผักกระเดียงนั่นล่ะคิดว่าน่ะแต่ว่าตอนไปเก็บมันคือเป็นเขียวกว่านี่ใบใหญ่กว่านี่แล้วก็ลำมันบ่แข็งจังซี่แม่เจ๊จอย
มันเฒ่าเนาะ
เออเจ้าก็บอกไงว่ามันแก่มันเฒ่าไปแล้วก็แล้ว
มัน มันออกดอกขึ้นมาเดี๋ยวจักมือเก็บมาให้ห้าออก
เออว่ะ เออ
ลายพักเกิมแย่งข้างใน
บ่
อืมเดี๋ยวเก็บมาคือของ
โอเค
เนี่ยมันเฒ่าอยู่นะ
สัญญาบ่นี่ว่าสิเก็บมาให้เนี่ย
ที่ไปอยู่นี่ไปได้อยู่มันนี่แหละ
มื้อนี้แม่นบ่ เอามาให้ข่อยเด้อ
ลายบ่ค่อยว่าสิบ่งมค่อยคนใหม่
เจ้าสิขายจักบาทขายพอเศร้าอยู่ซั่นบ่ผักกระเดียง
บ่เหลือเอามากินนี่แล้ว
เออเอามากินน้ำกันเอาเดี๋ยวขอเป็นซีนให้
เออลวก
จะเป็นผัก
ลวกดีๆแบบผักกระแยง
ลวกลวกลวกซีนหรือลวกผัก
ลวกผัก
อ่าโอเคเข้าใจกัน
กินดิบก็ได้
อืม อืม
ลงคนไว้หนาเอ็นไปเห็น
เป็นหยังสิไปวัดบ่ สิไปเอาเข้าวัดบ่ คันไปอีกเป๊กนึงคันลักษณะนี้มันสิเมาไปมันสิเอาเข้ามาบ่ได้เด้บาดนี้
ได้คือก่อนกลัว
อืมมันเป็นไปได้จังใด ขวดน้อย ขวดน้อยขวดน้อย ก็เท่ากับหนึ่งขวดใหญ่กับอีกขวดน้อยถูกต้องบ่ เออคันไหนจังซี่ก็
เขาก็เลี้ยงอ่ะมันก็นี่นั่นพอท่านนี่มันจะคนพักกันอย่าง
เอา ข่อยถามแบบบ่ไอ้นี่ได้ถามให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อทีมงานเฮานี่เอา เหล้าขาวขวดน้อยตั้งอยู่แล้วก็มีอ่าซีนงัวเนื้อสันดีๆซอยอยู่จานหนึ่งมีก้องข้าวเจ๊จ้อยสิเรียกอีหยังให้เรียกได้สองอย่าง
นี่ไม่ก่อน
เหล้าขาวขวดน้อยตั้งอยู่นี่ เออตั้งอยู่นี่เราอ่าซอยจุจานหนึ่งอยู่นี่แล้วก็ก้องข้าว มีสามอย่าง เจ๊จ้อยคอยให้เรียกสองอย่างเจ๊จ้อยสิเรียกอีหยัง อ่าคิดดีๆก่อนตอบนะ เหล้าขาวขวดน้อยซอยจุจานหนึ่งแล้วก็ข้าวฮ้อนๆอีกจานหนึ่ง
แม่ เอาใส่จุดแล้ว
อ่าหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งเด้
ไอ้แกงหน่อไม้น้ำหมัก
บ่มีเนาะไหม
โอ้หน่อไม้มันเกินเนาะ
มีบังน้อยมีเหล้าขาวแล้วก็ไอ้ข้าวจานหนึ่งเหล้าขาวขวดหนึ่งแล้วก็ซอยจุจานหนึ่งให้เรียกสองอย่างเจ้าสิเรียกหยัง เรียกได้สองอย่าง
บ้านเขาสิมีหานังกินมีแต่ป่นปูด้วย
รู้ เขาถาม
นี่ล่ะเนี่ยเขาเขินว่าเพี้ยนไปแล้วบ่ฮู้
พอเห็น โอเคครับผม ผมจัก
คำถามมันก็ยังว่าเข้าใจแล้วเออมันต้องไปนิดหนึ่งอ่ะถามผู้กองเอะ มีเหล้าขาวขวดน้อยหนึ่งขวดหนึ่งตั้งอยู่เด้อ เรามีซอยจุอีกจานหนึ่งตั้งอยู่แล้วก็มีข้าวอีกจานหนึ่งตั้งไว้เจ้าเรียกได้สองอย่างเจ้าสิเอาอีหยังสองในสามอย่างนี่
ผมเอาใส่จุได้
ซอยจุแล้วก็อย่างหนึ่งเอาอีหยัง
กลัวเรานำ
เอาเหล้าน้ำเขาบ่เอาเด้เพราะว่าเจ้าเรียกได้สองอย่างเขาเรียกบ่ได้หรอกเด้ บ่เอาเขาแม่นบ่
บอกก็ไม่กิน
บ่กินเลยเอาโกมิดเด้ อย่าฟ้าวพันยาตอบเนี่ยเหล้าขาวขวดน้อยตั้งอยู่หันซอยจุจานหนึ่งตั้งอยู่หันแล้วก็ข้าวจานหนึ่งว่างไปหันเจ้าสิเอาหยังได้สองอย่าง
เอาเอาเอาเหล้าเขาเอาน้ำ
น้ำบ่มีเอา
บ่หมายถึงว่าเขา
บ่ต้องหมายถึงว่ามันมีเหล้าขาว
เออเอา
มีซอยจุแล้วก็มีก้องเข่า
คำถามเอาเหล้าขาวครับผม
อืม เหล้าขาวหนึ่งแล้วก็ซอยจุกับข้าวเจ้าสิเอาอันใดอีกอีกอย่างนึง
เที่ยวเราบ่ ที่หลัง
ที่หลังบ่ได้เรียกได้สองอย่างเอาหยังข้าวนี่ข้าวกับซอยจุสิเอาหยังอีกอย่างหนึ่ง
ใช่จู กับเขาอยู่ดิ เอาเขาอยู่
เอาเขาเจ้าบ่ได้ซอยจุเจ้าสิได้ตักเขากับเราเอาจังซั่นบ่ เอาโอเคเอาบ่เอาซอยจุ ก็คือเอาเหล้าขาวขวด <laughs> หน่อยนึงแล้วก็อ่าเอาก้องเข่าว่าซั่น อันนี้เจ้นี่คือ เอาเหล้าดีเนาะว่างั้นเออเอาเหล้าขวดนึงแล้วก็เอาอีหยังก็
ไม่
ซุปหน่อไม้
ไม่เอาคนละอันกัน
เราของหมักเนาะ
มันมีซอยจุกับก้องเข่า
ไม่ไม่
เอา
ไม่พุ่น
ครับ ก็สรุปได้ง่ายๆว่า
รถมากกันเอาเลย
ปลาไหล
ก็สรุปได้ง่ายๆว่าทีมงานสามคนนี่ สามท่านนี่เอาเจจอยโกมิดแล้วก็ผู้กองอี สามท่านนี่เรียกเราขาวเบิด แล้วก็อันนี้เรียกสิ่งที่ผมมีคือซุปหน่อไม้โกมิดเอาก้องเข่ากับเหล่าขาวผู้กองอีเอาอ่า ซอยจุกับเหล่าขาว อ่าพี่น้อง <laughs> พิจารณาเอาแล้วก็บ้าโพไส้ฮอกกามาบ่เอาเอาเอาจัดไปโพไส้
ฮะ
มามามา
ไว้อันซ้ำ
เอาขอต้อนรับบ้าโพไส้เนาะครับเนาะกายทางมาพอดีจัดไป จุอยู่บ่จุแจ้วบ่คือสิบ่จุแจ้ว
กินได้นี่กินได้พักกัน
โอ้ยก็จุ
เจ๊จ้อยเอาผักกระเดียงมาให้กับความดี
กินได้
ค่อยดึกไปสองคำโคตรคมเลย
ไม่กินได้นี่
กินได้อยู่
อืมอ่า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 ไป
กันแนวใดอัน
ไม่กินได้งานอ่ะ
งัวกับควายมันกินได้มันกินได้เบิดละของ
อืมอ่าอ่าทีมงานครับ
อ่าแม่มาขวกินหนึ่งเนาะ
โอ้ยสิครัวมาแล้ว <laughs> โอ้ยกูก็ยอมหรอก
ดินพัน
ทีมงานข่อยนี่ไหม
เออก็อัน
โอ้ยอย่าขามเถิด
อืม
แต่แซ่บอยู่ดีเนาะ
น่ะ
อืม
เนื้อมาเนาะ
มันแซ่บมากนะลูกขวกินเนาะ
แซ่บอยู่ถ้าหยด
บ่ขาด
อย่าทรยศมันเลยมันหัก
เต็มปากเบิดแท้คันผู้ใส่มาผู้กองอีบ่ฟ้าวกินเบิดก่อนเด้อข่อยบอกให้
ฟ้าไปเอาของด้วยผักของกัน
อืมดีขี้เทิงแล้วเอาบ้าบ่ใส่สิถามเด้อบาดเด้อ ตอบตามความรู้สึกของเจ้าของบ่ต้องไปเสียผู้อื่นเด้อ มีเหล้าขาวบางน้อยตั้งไว้นี่
นั่งดีๆ
ขวดหนึ่งซอยจุจานหนึ่งก้องเข่า เอาสามอย่างข่อยให้เรียกได้สองอย่างเจ้าสิเรียกเอาอีหยังแน่เรียกได้สองอย่าง
ผู้กองดีดิเนี่ยตน
แต่ว่าแต่ว่าคำว่า
เอาเรียกได้สองอย่างบ่บ่มีไอ้ต้องว่าเอาอันนั้นอันนี้บ่มีข้อแม้เด้คันสิเอาเจ้าสิเรียกเอาอย่างสองในสาม
ว่าเราไปมันโป่งมือนี่
คันคันคันว่า
มีเราขับรถมา
ว่า มันโป่งว่า
ลาบงัวแม่นบ่
อ่ะกิน กินได้
มันโคกเลยยังไง
เอาคิดว่าสิเอาอีหยังครับ
ผมผมยังซ้ำเลยเนี่ย
โอ้กับแนวจอดนี่นะถึงฮอดแถวของรถมายากดอก
ห้วยมัน เนื้อกับอัน
ซ้ำอะไรไป
เขานั่นล่ะ
ครับบ่เอาเหล้าแม่นบ่เจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เราบ่เอาอ่ะโอเคครับได้คำตอบแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
ซ้ำมาอื่น
เอออ่ะ เอาซอยจุ
บ่แบบว่ามันคันคันเรามันบ่อิ่มท้องคือ
ไม่มีหรอ
คือเขาอะนะ
ครับอ๋อเราบ่อิ่มท้องคือเขา
แม่นแต่ว่าอันนี้แค่ว่า
ครับ
ตำรวจ
อันนี้แค่ว่า
อืมอืม
นี่นี่
อืม
สังคมซื่อ
มาใจไหน
สังคมซื่อๆ
เฮียนผู้เดียว
แม่น
จังไดมันก็บ่ได้กินอยู่แล้วเราเพราะว่าเจ้าบ่เอาเหล้าเนี่ยเจ้าสิเป็นสังคมได้จังได
ฮะ
เจ้าสิเป็นสังคมได้จังไดมันบ่มีเหล้า
เอาก็
ยังไม่ต้องอยู่หัน
จังไดเอา
ก็หมายถึงว่า
ใบใบกระท่อมนั่นกินและฟองเลยใบกระท่อม
ก็หมายถึงว่าเนี่ยเราเรานี่คือว่า
อืมอืม อืม
มันยังเอา
บัก
มันกินได้แค่สังคม
อืม
กินได้
แต่ว่าคันอิ่มท้องอิ่มไส้นั่นเข้ากับเนื้อ
อืม อืม
นั่นล่ะ
บาดแต่ว่าเราก็สิกินอยู่แม่นบ่
ก็กินแต่ว่าแบบว่าอัน
เออโอเคโอเคโอเคเข้าใจ
ก็ ก่อนที่กินข้าวก็ต้องกินเหล้าก่อนล่ะ
ใบ
เออ
ใบกระท่อม
มันก็เรียกเราคือเก่านั่นล่ะว่าผู้ใส่เอ้ยกันตรงๆมันเลือกบ่ได้สามอย่างอันที่บ้ามีถามทุกคนนี่บ้ามีถามให้ข้อคิดว่า
เอ้า มันก็นอกคอล่ะ
ทุกคนสิเลือกเอาอีหยัง
ยำกินเลยเนาะ
เออ มันกะทีมงานเฮา
เดี๋ยว
บอกง่ายๆทุกคนแม้กระทั่งบ้ามีบ้ามีก็เสียวบักสองเศร้านั่นล่ะก้อนขอแรกนั่นนะเอาจัดไป
มันก็นอกก่อนล่ะ
อืม เอาจัดไปบักอีหยังนั่น
ฮะ
จริงอ่ะ
บักแซว
แซว
แซวเอาจัดไปจัดไปเบิดอยู่ดอกคันพวกใส่มากับผู้กองอีกินคันบ่เบิดก็เจ๊จ้อยเอาไปลวกเอาเด้อ เอออยากกินสุกก็คือเอาไปลวกเอา เอาสีทำทานุ่งผ้าแพร่แล้วนุ่งสินแล้วเจ้า
ถอดถอดเครื่อง
อย่าเต้นเด้อที่เต้นอยู่บ่เอาคันเต้นให้พี่น้องเบิ่งข่อยให้สิบบาท
เส้นน่ะ เอาที่มาเอา
เอาแม่
เอาแบบที่บาท
เอาแม่
อ้า
อย่า
ก็รู้หนามึงไอ้
อย่า
เอ๊ะ
ผู้บ่าวดีวะ
ฮะ เต้นได้
ผู้ว่าเบิ่งหน้าเพิ่นบ่กล้าเต้นที่แรกสิเต้นให้ทีมงานเบิ่งนี่แหละครับคันมาคัน คันถึงตาเช้ามันก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้องกินตะ พากันดึกตะตีสี่กว่าบาทแล้วครับมาโฮมกันบาทนี้กันหนักกว่าเก่าแล้วบาทนี้ ดีกินบ่เช้า เอาความอืม
ว้า
อืมความเรากับความ ทีมงานเฮานี่สามารถกินทีมกินกวางได้อีหลีเอา ยกข้าปากเลย อืมโอ้โห ว้าว
อยู่เรื่องเงี้ยมากันเมียเรา เป็นผู้ผัวมากแต่ยังเมียเราขาย
ยกขวดเห็นเห็นเลยนะ โอ้ยโหดแต่ว่าเจ้าเฉย
ไปเฮ็ดนำกันอยู่นี่
เนี่ยกินเหล้าไม่แข็งแรงเอาภาพแข็งแรง
อืมกินเราเราสุขภาพแข็งแรง
อ่า
เออเอา
ไม่กินเหล้าคือนอนเว้น
กินเราเราคือนอนเว้น
บ่คันบ่กินเหล้าบ่ได้กินเหล้านอนคุ้มผงเห็นแล้ว
ขับบ่ได้กินเรานอนคุ้มโปงอยู่เฮียน
แม่นกินเหล้าคนกินเขามาเมาเฮ็ดเวียกตั้งตั้งน่ะ
อืม ขันบ่มาจะเวียกต่างๆ
อ่า หาครูบาเอาเนอะทุกคน
หาผู้บ่าวให้เจ้าคนอีก
แบบเป็นเป็นแค่หน้าว่าเอา
ใส่แบบผ้าแบบเซ็กซี่จังซี่ให้เบิ่งความดิคุณคุณ
มาแบบเป็นกันแค่หน้าว่าเอา
อ่าโอเคปีนกันแท้หน้าหมายถึงผู้เฒ่าบ่เอา
บ่เอามันเห็นหน้าบ่ได้เนี่ย
โอเคเฮ็ดหน้าบ่ได้
เอาแบบไม่บ่เอาได้อยู่
อืมอ่ะทีมงานมาครบทีมครับ เจอแต่ตับหวาน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อ่านกินหมาผู้กองอีอีกโอ้ยกูละยอม
เอามาขัว
เอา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 
บ่ได้บ่ได้
ว่ามันสิเละไปกว่านี้พี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกสับทุกการที่ขัดตามกันในมือเก่า อีสานบ้านก็เอง เทปนี่หรือว่าคลิปนี้เป็นอีหยังที่โอนอ้วกโคตรแบบว่ามีปวดหัวที่สุดพี่น้อง อืมกันนี่แหละครับความมวลซืนเฮาว่าผู้ใดบ่ได้ดอกว่าแต่บ่ได้กินเราตีขากันบ่เอากินเราม่วนซื่นแบบนี้มันดีอยากให้เห็นบรรยากาศใต้กี่อยู่นาโรงพักห้างนี่บ่มีป้าเขาแบบนี้เนาะเจ๊จอยเนาะบ่มีป้าเขาบ่มีห่วงเขาที่สวยงามแบบนี้อืมอืมเนี่ยคือความสวยงาม เออบาดนี้คุณแม่นายกเพิ่นมาดำ เพิ่นมาอ่า
ลงผัก
เพิ่นพามาเพิ่นมาดำหน้าเฮ็ดข้าวพันธุ์ข้าวปลูกให้พี่ให้น้องก็เลยว่าว่ามีถือโอกาสมาขอบรรยากาศแบบนี้มากินซอยจุอ่าตับงัวหวานๆกันพี่น้องผม กับผู้กองอี นั่นอยากถึงจังน้อยแล้วห้อมสี่โบยสี่เบ้แล้วเอาครับสุดท้ายแซ่บๆผู้กองอีจัดให้นะ เอาจัดไป อืม
ตับหวานหวาน
เอาพี่น้องผมจัดไป จว วดบาดนี้เอาอำลาพาจากกันไปกับทีมงานเฮาพี่น้องผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องเด้ออ่อนอัวกับทีมงานฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องผม